สวัสดีครับวันนี้ผมช่องเพชรเด็กใต้พาลุยนะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำศิลปะกันนะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำศิลปะกันนะทุกคนอาจจะมองเห็นหรือเปล่าน่าจะมองเห็นนะครับ
สวัสดีครับ เนี่ย
นั่นนะเป็นนะครับทุกคน
อุปกรณ์นะครับ
อุปกรณ์นะครับทุกคน
มีกระดาษนะครับหนึ่งแผ่นนะครับแต่ของเราจะใช้สองแผ่นเพราะว่าเราจะทำรูปมันนะครับ
ใช่แล้วทุกคน
แล้วก็
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จัดกล้องให้ดีกว่าเดิมนะทุกคน
ปัก
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้จัดมุมกล้องเสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับทุกคน
โอ้
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำศิลปะนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ให้ตากล้องอธิบาย
นี่นะครับเราจะทำแบบมารูปภาพตอนกลางคืนนะครับแบบสวยงามมากครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายอุปกรณ์หน่อยนะครับอุปกรณ์คือมีกระดาษนะหนึ่งแผ่น
กระดาษกระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะครับทุกคน
ครับ เอ สี่ ธรรมดาปกติของพวกเราจะมีสองแผ่นเพราะว่าพวกเราอ่าทำมาสองคนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สอง
ไม้บรรทัดนะครับ
ไม้ไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็
แล้วก็ ถ้ามีถ้าใครมีดินสอก็ใช้ดินสอได้นะครับแต่ผมไม่มีครับก็เลยใช้ปากกาครับเอาไว้ขีดเส้นนะครับ
ใช้ดินสอได้ครับ นี่ครับ ก็ตะปูครับหรือไม่ก็
ไม้จิ้มฟันนะครับ
ไม้จิ้มฟันหรือไม่
แต่ผมไม่มีไม้จิ้มฟันก็เลยต้องใช้
หรือไม่
ตะปูนะครับ
หรือไม่เราก็ใช้แบบไม้เสียบลูกชิ้นนะ
ใช่แล้วเอามาขูดขูดขูดนะครับผม
แล้วก็ วัสดุสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอะไรไม่ได้เลยสำคัญที่สุด
ก็คือ สมุดรองกระดาษครับทุกคน
สมุดรองกระดาษแล้วก็ไอ้นู้นด้วยครับ อ่า
สีนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมก็เอาลองคล่องไว้นะครับทุกคนก็ต้องขอไปเลยนะครับทุกคน
สีครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปจัดไอ้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคน
โอเคนะครับทุกคนเราก็จะมาขีดเส้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบขีดเส้นมุมสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อจะไม่เป็นเละนะครับ นี่ครับ
ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับทุกคน
หรือแล้วแต่ที่ทุกคนขนาดที่ทุกคนชอบนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะตีเส้นทุกคนดูอีกครั้งนะครับ
นี่นี่ของผมนะครับอันนี้ของผม
นี่ครับ ปากกานะครับ นี่ครับ
ก็ตามๆได้เลยครับ
มีไม้คันเล็กนะนี่ครับตามทัดนะ
อาจจะมองไม่เห็นนะก็ต้องขอ
ตีแบบ เราจะใช้ไม้บรรทัดนะครับ ตีแบบครึ่งนึงนะ
อาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวผมก็จัดกล้องก่อนนะ
โอเคนะครับ
โอเคครับทุกคน
เราจะขีดเส้นแบบนี้ นะครับ แล้วแต่ตามมาหน่อย
นี่อันนี้ของผมคิดได้นะครับทุกคน
แต่ของผมผมจะทำแบบนี้เนี่ย
นี่ครับ นี่อาจจะมองไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วย
ผมจะขีดเส้นบนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะขีดเส้น ตรงนี้ลงมาแล้วก็ตรงนี้ลงมา นี่นะแล้วก็เราก็จะขีด มาตรงนี้นะ นี่ครับ
มีอะไรอ๋อมี
แล้วก็จะ นี่ครับ ก็มันจะเป็นเส้นแบบนี้นะ
ตั้งตัวกับ เราขอเก็บไปนะ
นี่ครับหลังจากนี้ก็เราก็ เส้นตรงนี้ครับไม่ต้องเท่ากันก็ได้นะแต่ละข้าง แต่ผมผมไม่เท่ากันนะ นี่ก็
โอเคครับทุกคนนี่เรามาทำเราขีดเส้นเสร็จแล้วนะครับจะพยายามอีกรอบ
หลังจากนั้นเราก็จะมาทาสีนะครับระบาย
ก็คือใช้สีช็อกนะครับทุกคน
ชอบ ชอบ
นี่สีนี้ครับทั้งหมดมีกี่สี ทั้งหมดมียี่สิบห้าสีนะครับทุกคน นี่ครับมันโอ้ตรงตรงท้ายเขาเออแบบนี้ไหม นี่ยี่สิบห้าสีนะครับทุกคน
โอ้โหหนัก
ตรงนี้ทุกคนก็ต้องขอไปนะครับเพราะมันเป็นห้อง หน้าหรือว่าหลังไม่รู้ครับก็ลืมครับเดี๋ยวเราไปใช้ครับนี่เดี๋ยวผมจะดันให้ดู นี่ก็จะมันก็จะเป็นแผงแบบนี้นี่
นี่ครับเป็นสีที่ใช้แล้ว
นี่เห็นไหม เป็นสีใจมาแล้วนะทุกคนเราจะดึงออกมาหมดเลยแล้วก็มาตั้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ โอเคตรงนี้ก็เก็บครับทุกคน
นี่ครับ เราจะเอาสีตามที่ทุกคนชอบนะ
แต่เราก็ต้องทำแนวนอนนะครับทุกคนแนวนอนแบบนี้
เอาของผมเนี่ยตอนแรกผมจะใช้สีแดงก่อนนะสีแดง และสีทุกคนที่จะชอบสีอะไรครับระบายสี
ของผมนี่อาจจะใช้เป็นสี ฟ้าก่อนนะทุกคน
เราจะแบบ
เราจะระบายกันนะทุกคน
ทุกคนจะระบายแบบพื้นทั้งหมดเลยก็ได้แต่ผมเนี่ยผมจะระบายแบบอ่าตรงนี้ก่อนนะ
นี่ครับเดี๋ยวผมระบาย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 
นะครับ
ผมขอยืมไม้บรรทัดก่อนนะทุก ไม้บรรทัดครับ
นะครับ นี่ครับผมก็จะคลากเส้นแบบนี้แล้วก็เราจะระบายนะ ในเราระบายเนี่ยเราต้องระบายเข้มนะ โอเคนะ นี่ครับเราก็จะระบายแบบนี้เลยนะ แต่ทุกคนจะชอบสีอะไรแต่ผมเนี่ยผมใช้สีแดง ของผม นี่ นี่ อ่านี่ครับ แล้วก็แบบการระบายสีแบบนี้ ลากขึ้นแบบนี้ก็ได้ นี่เราระบายเข้มไปนิดนึงนะเพื่อเวลาเราขูด มันจะได้ลง ไอ้เวลา
นี่ครับผมจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับทุกคน
ทุกคนนะเวลาอ่าผมขอเตือนนะเวลาระบายเนี่ยเราเราเราอย่าระบายแบบ ไปอีกทางนึงทางนี้เหมือน
เราจะเราจะระบายแบบทางเดียวแบบนี้นะทุกคนนะทุกคน
ทางเดียวแบบนี้ แต่เหมือนถ้าทุกคนแบบระบาย
ถ้าทุกคนระบายแบบนี้นะผมจะเปรียบเทียบเอาแบบนี้กับระบายตรงๆแบบนี้
ระบายแนวตั้งแบบนี้นะทุกคนเนี่ยถ้าทุกคนจะระบายแนวตั้งก็ระบายแนวตั้งเลย
นี่ครับทุกคนถ้าทุกคนระบายแนวนอนแบบนี้ก็ต้องระบายแนวนอนให้หมดทั้งแผ่นเลยนะครับทุกคนแต่ถ้าทุกคนระบายแนวนอน
ถ้าทุกคนจะระ
เหมือนว่ามันผมนะครับผมระบายแนวนอนแบบนี้นะครับทีนี้ผม อ่าปุ๊บไประบายแนวตั้งมันจะไม่เข้ากันนะครับแล้วก็มันจะไม่สวยครับทุกคน
อ่าคือก็มันดีตรงนี้นะคือเราระบายทิศทางเดียวเลยนะ ก็จะระบาย ระบายออกนอกกรอบไม่เป็นไรนะทุกคน เราจะวาดรูปแบบเนี่ยเราก็จะระบายสีไปเรื่อยๆนะ
แต่ขอบด้านบนพยายามอย่าให้ออกนะครับถ้าดีสุดก็ย้ายออกเลยดีกว่าครับทุกคน แต่ผมไม่ออกไปนิดนึงนะครับ
ผมก็เลย นี่ไอเราแบบระบายสีก็ระบายเข้มเลยนะ
นี่ครับเห็นไหมครับนี่ถ้าเกิดว่าเราระบายแนวนอนแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราพุบมาระบายแบบว่าแนวตั้งแบบนี้ไม่ได้นะครับตัวมันจะไม่เข้ากันแล้วก็มันจะไม่สวย เราต้องระบายเข้มๆนะครับเพราะเราจะเปิดสีได้ สวยนะครับ นี่ครับก้น นี่ก็จะไปแล้วก็มีออกนอกเส้นนิดนึง นี่
ผมผมออกนอกเส้นก็ใช้ได้นะ ให้เราระบายแบบนี้ไปเลย
แล้วผมได้แล้วนี่ครับ โอ้แล้วก็จะบอกได้แค่นี้ ทีนี้ก็เปลี่ยนสีครับจะเป็นสีม่วงครับ สีม่วงนี่ม่วง
นี่ครับผมผมก็จะเป็นสีแบบนี้ครับ
นี่ครับ เป็นเราจะเห็นนี่ครับ
เดี๋ยวเราผมใช้สีแดงอยู่แล้วต่อไปเนี่ย
คอมเมนต์นะ
ผมจะใช้เป็น สีส้มนี้แล้วกันครับสีส้ม เนี่ยเราก็ ก็จะขอ ตรงนี้เลย
ผมขอระบายสีม่วงติดนะครับ เฮ้ยมันจะเป็นสีดำไม่ได้ครับ เนี่ยมันตรงสีดำนะมันจะเป็น ตรงมันจะสีดำมาเลย ผมยากมากครับถึงตอน อันที่แก่อันที่อันที่สามแล้ว
นี่ครับ
ชิโบชิโบ
มันก็ทำเป็นแบบนี้ครับ
โอ้หักแล้วเลยพอแกะทิ้งมันจะหักครับมันจะแกะไม่ได้
เราจะระบายต่อเลย นี่ครับก็เป็นแบบนี้ของผม ต่อไปเราก็ใช้เป็น อืม ออกไปเลย เราจะใช้เป็นสีเหลืองนี้นะ ก็จะตัดตรงของเขานะ
นี่ครับผมก็ผสมสีอ่อนไปแล้วครับโอ้ครับ
นี่ครับเวลาแบบนี้เราจะเห็นว่ามันไม่สวยครับเวลาที่เราทาสีดำแล้วก็ลงสีนะมันจะสวยกว่านี้นะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันต่อก็เริ่มกันที่ สี เราผมขอเลือกสีนะครับทุกคน เลือกเป็นสี เขียวเขียวแก่ เลือกแก่ๆดีกว่านะครับเนี่ย ว่ามันจะติดสีส้มกับสีดำนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร อืมผมรู้แล้วมันติดจากไหนครับมันติดจากไม้บรรทัดเองครับ โอ้โห สีไม่รู้
ผมก็จะใช้สีเขียวต่อ อืมสีเขียว
อุ้ยเขียวน่าจะเป็นสีเขียวใบเตยนะครับกล่อง
เราจะใช้สีเขียวก่อน
ยังไงมันก็ต้องเป็นใบเตยครับ
เนี่ยผมจะใช้ สี สีฟ้ากับสีนี่สีน้ำเงินนะแล้วก็จะผสมกันนะ แต่แต่ว่าตอนแรกผมจะต้องใช้สีอะไรก่อนไม่รู้
อุ้ยออกไปนิดนึงครับ
สีชมพูก่อนนะสีอะไร
นี่ครับผม
เพื่อตัดรอย
นี่ครับสีแล้วก็สีเขียวครับ กระดาษอาจจะดูสกปรกแล้วนะครับทีนี้ก็ เราจะเอาเขียวนี้นะคุณ นี่เอาไม่ใช่คนละเขียว นี่ ขอคิดสีนะครับ ผมรู้แล้วครับวิธีการใช้สีครับห้ามเอากระดาษออก มันจะหัก ผมดูมาหลายคลิปแล้ว
นี่ครับของผมเนี่ยผมจะระบายแบบสีน้ำเงินเนี่ยผมจะระบายอ่อนๆก่อนนะครับแล้วก็ผมจะทับด้วยสี ฟ้าแบบเข้มนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะมาดูนะว่าจะสวยขนาดไหน โอเค
ผมก็ได้ใช้สีเขียวอ่อนนะครับคุณ ก็ระบายไปนะครับ แล้วก็เราจะระบายผสมแล้วก็ กับสีเขียวนะครับ เพื่อมันจะได้ออกมางดงามนะครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้ของผมก็ ออกจาก เส้นไปเยอะพอสมควรแล้ว
แต่ผมก็เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวผมจะขอนี่นะเอา ผมจะขอแค่ขีดเส้นมาก่อนนะครับ เอาไป ขีดเส้น
สีชมพูว่ามันจะอ่อนลงแล้วแต่ผมจะเพิ่มสีชมพูนิดนึง มันดูเข้มๆนะครับ นี่ครับทุกคนนี่ครับทุกคนสีม่วงครับทุกคนสีม่วงเพิ่มสีม่วงสีม่วงมาแค่นะครับ นี่อาจจะเป็นผม โอ้ทุกคนนะครับ เราก็จะผสมกันนะครับทุกคน นี่เราจะผสมกัน
โอเคนะทุกคนเพราะว่าเราเสร็จขั้นตอนที่สามก็จะเป็นแบบแบบมาแบบนี้เลยนะอ่าของผมเนี่ยขอบเนี่ยผมจะเอาแบบผมจะแต่งนิดนึงผมจะเอาสีจากที่ข้างล่างผมจะเอาให้แต่งครับเนี่ย ส่วนของลูกพี่ผมเนี่ยอ่าแบบเกมกำลังเช็ดอยู่ครับเช็ดผมเนี่ยผมจะมาลงด้วยสีดำมาเลยนะ เดี๋ยวนะจะลงด้วยสีดำ แบบคือว่า จะลงแบบยังไง
นี่ไหมครับผมเรียนสีแล้ว
อ่าครับ
กรู
เดี๋ยวนะก่อน ผมจะระบายสีดำมาสิบคนนะเราไปดูดีกว่านะ
ตอนนี้เราก็กำลังลงสีดำ
สีดำแล้ว
นี่ครับนี่ นี่ทุกคน
แต่ผมจะ
ขอลงก่อนโอเคตอนนี้เราก็ได้ดำมาสองอันนะครับทุกคน
แบบนี้นะ
นี่นะครับทุกคน
หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตาปูนะ
วาดลงไป
ในการวาดนะ
เราก็จูนนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำไม่เสร็จแล้วทุกคนโอ้โหก็จะได้ครับทุกคน
ไม่เสร็จนะ
โอเคครับก็เก็บเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนี่ครับ
ทุกคนนี่เริ่มมองดีกว่าใช่ครับทุกคน
นี่ของพี่ผมครับแล้วก็นี่ของตากล้องนี่ครับนี่ นี่นะครับ ถ้าทุกคนชอบมันของคนไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยครับคอมเมนต์มาเลยครับ
ก็
ก็รับก็ถึงเวลาถึงคนแล้วครับ
ก็สำหรับวิดีโออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปด้วยภาพนี้อย่างสวยๆนะครับบ๊ายบาย
นี่นะครับ เอ้